คลังสมบัติน้องมะลิหาเงินได้เท่าไหร่ยกให้แม่ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามนะคะ เรียกได้ว่าซุปตาตัวน้อยที่นับวันยิ่งสวยและเก่งมากๆค่ะสำหรับน้องมะลิพาขวัญลูกสาวคนสวยแม่โบพ่อปอที่ตอนนี้เธอเองก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครเต็มตัวค่ะ ประเดิมละครเรื่องแรกผู้กำกับที่ถึงขั้นเอ่ยปากชมมะลิอนาคตไกล นอกจาก inner การแสดงที่ไม่ธรรมดา บทบาทตัวเองแม่โบแวนด้าไม่ได้มาคุมที่กองมะลิเองก็ทำได้อย่างดีมากๆ มีใจที่อยากจะทำงานละครอยู่แล้วก็สู้ไม่ถอย แม้จะแอบกังวลในเรื่องของบทเล็กน้อย แต่ทันทีที่ผู้กำกับเนี่ยช่วยบีบในเรื่องอารมณ์ inner ต่างๆ โดยเฉพาะซีนเศร้ามะลิถึงกับน้ำตาคลอก่อนจะถ่ายจริง แต่ฉากไหนที่ต้องการพลังแห่งความสดใส ออร่า ความน่ารัก มะลิก็เปล่งประกายเต็มที่ โดยบทบาทของมะลิแสดงกับเบิร์ดพันเอก วันชนะสวัสดี แสดงเป็นนายพล สรายุทธพิชัย หรือคุณพ่อนายพลของชมพู่ค่ะ ซึ่งทั้งนี้ก็จะมีซีนน่ารักอบอุ่นและดราม่ามะลิก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างดี ชนิดที่ว่าน้ำตาไหลเป็นเม็ดแบบสั่งได้เลย เห็นความทุ่มเทของซุปตาตัวน้อยคนนี้เรียกได้ว่าชื่นชมแบบไม่มีที่ติเลยล่ะค่ะ สำหรับในเรื่องค่าตัวถ้าออกรายการต่างๆนั้นหลายคนก็อยากจะรู้ว่าน้องมะลิเนี่ยได้ค่าตัวยังไง โฆษณาคุณแม่ตั้งแต่เล็กค่าตัวเนี่ยก็ไม่เบาเลยนะ เริ่มต้นกันที่ สองแสน บาทค่ะ แถมแม่โบเองเนี่ยก็ทั้งสวยและเก่งครบเครื่อง สำหรับสาวโบนอกจากเลี้ยงดูน้องมะลิพาขวัญลูกสาวสุดที่รักหนุ่มปอทฤษฎีผู้ที่ล่วงลับและหนุ่มโอโต้ซึ่งก็เป็นลูกชายคนโตที่เกิดกับอดีตสามีคนก่อนค่ะ ล่าสุดคุณแม่สายสตรองคนนี้ให้รางวัลตัวเองด้วยการถอยรถหรูป้ายแดง โพสต์คลิปผ่านทางอินสตาแกรมโบแวนด้าระบุว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วแวนด้าลุยต่อจะซื้ออะไรก็เงินแม่ที่หาเองเก็บเองเนอะ ส่วนเงินลูกกับเงินพ่อเขายังอยู่ครบทุกบาทนะจ๊ะ เผื่อบางคนสงสัย ขอบคุณอาชีพหลักที่รักมากนะคะ และเมื่อปลายปีที่แล้วเธอก็ซื้อรถหรูอีกคันหนึ่ง โดยแม่โบเนี่ยควักกระเป๋าถอยแบบรถหรูป้ายแดงยี่ห้อดังปอร์เช่ ราคาประมาณ แปด ล้านมาเป็นรางวัลให้กับการทำงานค่ะ จะเป็นอย่างไรเนี่ยมาติดตามรับชมกันค่ะ